เรารู้ไหมว่าจริงๆเขาเป็นใคร เรารู้ไหม
คือรุ่นน้องอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่บีคนเนี้ยเขาก็มีธุรกิจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเราก็ถามเขาด้วยว่าเราไม่ทราบว่าแบบพี่ทำธุรกิจอะไรคะเพราะว่าเขาเหมือนเป็นออฟฟิศเนาะไปทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
เราเสร็จแล้วคราวเนี้ยเขาก็บอกว่าแบบ พี่ทำผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เราก็แบบอ๋อ ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในความหมายของเราก็คือเหมือนแบบ ร้านซ่อมรถอะค่ะ
เออ
เข้าใจไหมคะคุณอาหรือแพทก็คือจะเข้าใจความหมาย
เออเราคิดว่าร้าน
ร้านอะไหล่รถ
เหมือนบี ร้านอะไหล่รถแล้วเสร็จเขาก็บอกว่าเขาอยู่แถวบางนาเราก็อ๋อ
อา
ร้านซ่อมรถแถวนั้นก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเราก็ขับผ่าน
แนวเสียงกงอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะอะไรประมาณนั้นเราก็
<chuckles> หารู้ไหมเนาะ <laughs>
<laughs> เราก็ไม่เข้าใจซึ่งคนน่ะก็จะสงสัยในข้อตรงนี้ว่าทำไมเรา คุยกับเขาแล้วทำไมเราถึงไม่เข้าใจหรือเราไม่ได้สืบก็คืออยากจะบอกว่าคือตอนนั้นเราเด็กจริงๆแล้วคือเหมือนว่าเราก็ยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดทุกคนที่เข้ามาในชีวิตนึกออกไหมคะ
อืมอืม
อ๋อหมายถึงคนสงสัยว่าพี่บีจริงเหรอที่พี่บีจะไม่รู้เลยว่าสามี่พี่บีเนี่ยทำอะไรคุยกันขนาดนั้นน่ะ
ใช ใช่ ใช่คือถ้าใครที่เป็นคนรู้จักบี โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือบีมันไม่เข้าใจอ่ะ
อืม <laughs>
นึกออกไหม
อาจจะไม่ได้ถามต่อ
ไม่ได้ถามต่อค่ะ
เออ
หารู้ไหมว่า
<laughs>
นั่นคือธุรกิจหมื่นล้านนะ
อื้อฮือ
ใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นเรียกว่าโอ้ยเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ทำชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งคันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือที่บริษัทอะค่ะคือถ้าถามตอนนี้จะเข้าใจแล้ว <laughs> เราก็จะมีผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
เออ <laughs> โอ้โห
ก็คือจะมีแบบเจ้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าจะมาจ้างให้ผลิตให้เพื่อประกอบเป็นรถยนต์
อืมเอาสิเอาสิ
อืมแล้วมารู้ตอนไหนคะ
และ
มารู้ตอนที่คบกันไปแล้วสักพักหนึ่งค่ะประมาณปีกว่าสองคือเขาชวนไปงานกีฬาสีเสร็จแล้วคราวนี้เราก็โอเคไปเสร็จแล้วคราวนี้เขาก็เชิญเราไปนั่งบนอัฒจันทร์ใช่ไหมคะเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมงานกีฬาสีมีคนมาร่วมงานประมาณแบบหลายพันคนแล้วเราก็เลยโอเค
จริงเหรอ โอ้
เอ๊ะทำไมธุรกิจมันก็คือเริ่มเยอะแล้วเสร็จแล้วพอคบกันไปเรื่อยๆเราก็คือค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะว่าธุรกิจมันเป็นยังไงนะต้องให้เขาอธิบายค่อยๆอธิบายให้เราเข้าใจอะคือเราเป็นคนเข้าใจยากด้วย
อืม
แล้วเสร็จเขาก็ค่อยๆอธิบายแล้วเราก็ค่อยๆมาเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เป็นอย่างนี้นะประกอบเป็นรถเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยมารู้ประวัติว่าแบบ ก็คือจากคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นรุ่นเดียวที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพิ่งมาเริ่มรู้ประวัติ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาก็รัก
คลั่งรัก
บี
<laughs>
มาก
ได้ <laughs> โอ้โห
คลั่งเลย ใช้คำว่าคลั่งรักเลยใช่ป่ะ
<chuckles> อาจจะไม่ถึงขนาดคลั่งรักแต่หมายถึงว่า เขาก็เป็นคนที่แบบพยายามช่วยเหลือเราทุกอย่างเลยกันเนาะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรหรือ
อืม
เวลาที่เราเจอปัญหาหรือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยช่วยเหลือ support ไม่ใช่ช่วยเหลือเราคนเดียวอะค่ะก็เวลาเพื่อนคนรอบข้างหรือครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่รู้จักเราแล้วก็ครอบครัวหรือคนรอบข้างขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พร้อมจะ support เสมอ